เอา มาเด้อ กินกุ้งเด้อ นั่นพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า นาดอนบง
คำใหญ่ๆ นะพี่น้อง
เออ คำใหญ่ๆ แซ่บ หากะสอนมาพี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้องเบิ่งแน่กุ้งนะหลายบ่
เออ นี่
หลายบ่ ซาวขึ้นมาพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้
นี่
ให้พี่น้องเบิ่งแน่กุ้งนะ กินกุ้งสดพี่น้อง กุ้งเต้น กุ้งเต้น
กุ้งเต้น กุ้งเต้น มา
สดๆ พี่น้องเอ้ย
สดๆ จากหนอง
จากหนองเลย
มา
อยู่ไสนี่ อยู่ไหอยู่นาคือเก่า
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า นาดอนบง
ฮะโต เป็นตาแซ่บเนาะ
เออ มาเด้อ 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 แซ่บ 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 แซ่บ
คืออะไร
คอกงัวน่ะ อย่าเข้าไป
มัดน้ำแกล้งเข้าไปยังมานั่นนะ โอ้ย อีหงตั้งสองเลาะออกกะลี
แจ่วกะแจ่วมะกอก ชุ่มๆ นัวๆ
มันแล่นไปยังเฮ้ยนะ มันน่ะเฮ้ย มันแล่นไปหาหยังอะนะ บ่ มันแล่นไปหาหยังมันก็ออกนะ
เนี่ยแล้วก็เนาะ ถ่ายคลิปเลย
กุ้งเป็นๆ พี่น้อง
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น กุ้งเต้น นี่จ้ะ กินกุ้งเต้นนำกันเด้อจ้า ฝากลาคลิปพี่น้องแน่ ลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า
แล้วคนนี้เด้อ
เขาก็อยู่
เขาก็
ไปเขาโรงเรียน